มีโอบกอดด้วยเหรอครับพี่แบงค์ ครับครับ
ตั้งใจหน่อยผู้กำกับ
ครับครับครับ
นักแสดงด้วย
จับมือ จับมือจับมือหรือยัง จับผม
กล้องดูด้วยกล้องผ่านไหม
เอามือกล้องผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มุมกล้องยังไม่ได้เลย
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวคุณต้องต้องต้องส่ง
คุณมีสติหน่อยสิ
อ่ะ เขามาง้อนะ คุณจับมือ จับผม
มิวอยู่กับนุกได้ไหม อย่าทิ้งนุกไปได้ไหม นะมิว นุกขอร้องแหละ
มิวผลักมิวผลักออกผลักออกก่อน
แล้วแล้วต่อไปคุณมิวต้องผลักออกผลักเขาออกไปเลยครับ
ผลัก อ่า มุมกล้องครับมุมกล้องดูหน่อยผ่านไหม ไม่ผ่านไม่ผ่าน
กล้องยังไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับไม่ผ่าน
เดี๋ยว เดี๋ยวผลักผลักเขาออกไปเลยนะครับตอนที่เขาโอบกอดเข้าไปแล้วคุณก็ผลักเขาออกไปเลย
มีน้ำหนักหน่อยผู้กำกับครับ
ก่อนหน่อยนะ
ครับผมโอเค
เวลาพูด inner ดีๆหน่อยนักแสดงด้วย
อ่าอ่า โอเคเริ่มเริ่มบทที่ คุณนุ๊กเข้าไป
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
จับมือ แล้วก็จับผมแล้วก็โอบกอดแล้วคราวนี้คุณก็ขัดขืนผลักเขาออกไปเลยนะครับอ่าเริ่มครับ
มิว เริ่มใหม่กับนุกได้ไหม นุกสัญญา ว่าต่อจากนี้นุกจะไม่ให้มันเป็นเหมือนเดิมนุกจะทำดีกว่าเดิม
แล้วคุณมิวก็จะ บอกว่าฉันไม่ไปฉันจะอยู่กับเสี่ยแปงใส่เนื้อเข้าไปใส่นก
ฉันไม่ไป ฉันจะอยู่กับเสี่ยแป้ง
คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆ เดี๋ยวมันจะไปเสียแบงค์จริงเลยคิดดีๆคิดดีๆ
กอดไอผ่านผ่านแล้วยังครับเนี่ยกอดกอดผ่านแล้วยังครับ
ตากล้องผ่านไหมครับ
ตะกล้องผ่านอีกรอบหนึ่งอ่านะอ่ะนุก
ไอ้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับ ไม่ได้แกล้งนะขอขอดีๆครับ
คือคือตามบทตามบทที่เขามาบอกผม
ยืน ไม่ไม่ผมผมไม่ได้ยินคุณยืนบอกตรงนี้ได้ไหมแล้วก็มองชัดๆได้ไหม
อันโอ้ย ตามบทคือคุณต้องเข้ามาง้อต้องทำทุกวิถีทางให้เขายอม
คุณยืนอยู่ตรงนี้นะ
อ่ะให้เขายอมให้เขายอมกลับบ้านกับคุณ
ไม่ใช่ว่ากอดแล้วหันหน้าหนีมันจะไม่ได้ไง
ก็มันเป็นบทที่พี่แปงเขาฝากมา
ครับ
คุณคุณต้องเริ่มใหม่เลยตั้งแต่ง้อ
โอเคครับ
จับมือจับผมโอบกอดแล้วพยายามยังไงก็ได้ให้เขาคนนี้กลับบ้านไปกับคุณ
ครับ
อ่ะเริ่มครับ
มิว นุกขอโทษ นุกสัญญาว่าต่อจากนี้ นุกจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มิวมีความสุขนะมิว คือดีกับนุกนะ คนดีของนุก